เยอะ
อันนี้มาดามพิสมัยค่ะ อ่าเขาบอกว่าเป็นอะไรนะคะเป็นแม่บ้านที่ดี มือนี่เป็นแม่ซีเรียนนะพี่น้องเด้อพี่สมัยเขาครัวครัวลงลงติ่งค่ะนาลงติ่ง <laughs> อยู่บนบ้าน เป็นเป็นแม่ครัวอยู่อยู่หลังบ้านเด้อมือนี่งามหลังบ้านอุ่นอุ่นอุ่นกับแก้มไปเพิ่นต้มน่องงัว ติดติดแล้วค่ะ พัดพัดให้ถ่านมันแดงพี่น้องค่ะ เนาะพัดให้มาถ่านมันแดง มือนี้มาดามพิสมัยโอ้สวยแต่เข้าครัว <laughs> มาค่ะมา นั่งนั่งรอกิน นั่งนั่งรอกินเป็นแถว รอรอกินต้มน้องวัว จะอุ่นค่ะพอต้มไปแล้วจะอุ่นพี่น้องค่ะเราจะอุ่นนะคะ อุ่นค่ะ
ฝาปิดไปไหนปิดฝาปิด
ฮะ เดี๋ยว
ปิดไปไหน
ให้มันแดงให้มันแดงเร็วๆ ให้แดงเร็วๆ
ล้มเยอะกว่า
ให้แดงเร็วๆ ลุกแล้วด้วยลุกแล้วไฟลุกแล้ว ได้เลยค่ะ